คุณคิดว่าหลุมนี้ลึกแค่ไหน
Oh, it's curving into the wall.
Oh, it didn't.
มาเริ่มกันที่ตัวเลข 8 วินาทีที่เห็น มันคือเวลาที่หินตกลงไป รวมกับเวลาที่เสียงวิ่งย้อนกลับขึ้นมาหาเรา และเพราะว่าเสียงไม่ได้เดินทางเร็วเท่าแสง เราเลยต้องมาคำนวณหาเวลาตกที่แท้จริงกันก่อน โดยใช้สูตร เวลาเท่ากับ square root ของความเร็วเสียงยกกำลัง2บวกกับ 2 เท่าของแรงโน้มถ่วง คูณความเร็วเสียง คูณเวลาที่จับได้ แล้วลบออกด้วยความเร็วเสียง จากนั้นหารทั้งหมดด้วยแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงของโลกอยู่ที่ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ความเร็วของเสียงอยู่ที่ 340 เมตรต่อวินาที กับเวลาที่จับได้อีก 8 วินาที เมื่อแทนค่าแล้วก็จะได้เวลาตกที่แท้จริงคือ 7.24 วินาที ทีนี้ก็มาคำนวณหาค่าความลึกของหลุมกันต่อ โดยใช้สูตรความลึกเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณแรงโน้มถ่วงและคูณเวลาที่หินตกยกกำลัง2ความลึกของหลุมก็จะอยู่ที่ 257 เมตร ซึ่งเทียบเท่ากับตึกสูงประมาณ 85 ชั้นเลยทีเดียว แต่การคำนวณที่ว่ามาทั้งหมดนี้เป็นแค่การคำนวณแบบคร่าวๆเข้าใจง่ายเท่านั้นนะ ถ้าจะเอาแบบแม่นยำจริงๆ ก็ยังขาดตัวแปรอีกหลายอย่าง เช่น น้ำหนักและขนาดของก้อนหิน อุณหภูมิและความดันอากาศภายในถ้ำถ้าใครรู้ก็เม้นต์มาบอกกันด้วยนะ อันนี้คนเขียนสคริปต์ก็ไมเกรนขึ้นแล้ว